รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 นะครับ ผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับคุณผู้ชมในทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ที่เรามาพบกันในรายการนี้ เราก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เราได้พบเห็นมาและเราคิดว่าอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้ เรื่องแรกนี้เป็นเรื่องของร้านกาแฟ ที่จับเอาบาริสต้าที่พิการทางสายตาได้ออกมาเจอแสงสว่างครับ ที่นี่ เป็นที่ที่ส่งเสริมศักยภาพและสร้างโอกาสให้กับผู้ที่พิการทางสายตา ที่นี่ได้ทลายกรอบของสังคมที่มีต่อผู้พิการทางสายตาให้เขาได้ก้าวออกมาสู่แสงสว่าง ทำให้คนในสังคมได้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพของพวกเขามากกว่าที่จะมองพวกเขาด้วยความสงสาร ที่นี่เป็นร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟที่มีชื่อว่า DotsCoffee ร้านที่นี่เมื่อคุณผู้ชมได้เข้าไป จะบอกว่าทุกท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่จะเป็นผู้พิการทางสายตา ตั้งแต่การทำความสะอาดและสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ปัดฝุ่นเช็ดถูโดยพนักงานที่พิการทางสายตา แน่นอนครับบาริสต้าที่นี่ท่านจะได้ลิ้มรสกาแฟอาราบิก้าคุณภาพจากโรงคั่วที่เชียงราย และทำโดยบาริสต้าที่พิการทางสายตา และก็มีผู้ที่ชื่นชอบในฝีมือ และกลับมาเป็นลูกค้าประจำเยอะแยะมากมาย อยากให้ทุกท่านได้รู้จักที่นี่ครับ DotsCoffee ครับ
ร้าน DotsCoffee เป็นร้านกาแฟแห่งแรกของโลกที่ให้บริการโดยคนพิการทางสายตาทั้งหมดนะครับ ซึ่งเขาจะดูแลงานหน้าร้านทุกอย่างนะครับ จุดประสงค์ในการเปิดร้านแบบนี้ก็คืออยากให้คนลูกค้าและคนทั่วไปเห็น ศักยภาพในการทำงานของคนพิการทางสายตานะครับ ตรงนี้มันสำคัญตรงที่ว่าเราอยากให้คนที่มา เขารู้สึกว่าการเห็นคนพิการทางสายตาทำงานประเภทนี้กลายเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ เราอยากให้ลูกค้ามองถึงว่า เขาไม่ได้สนใจเรื่องความบกพร่องของพนักงาน เขาแค่จะสนใจเรื่องฝีมือของเขานะความสามารถของเขา ทุกคนที่เข้ามาเราต้องสอนเริ่มจากศูนย์เลยนะครับฉะนั้นที่นี่มันกลายเป็นว่าจะเป็นพนักงานทุกคนที่เข้ามาใหม่จะมาที่นี่ก่อนมาอบรมที่นี่ก่อนจนที่เขาชำนาญพอที่จะไปสาขาอื่น
เริ่มจากการที่ ให้น้องๆเนี่ยผู้พิการด้านสายตาเนี่ยครับได้สัมผัสอุปกรณ์ของเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเลยทุกชนิด แล้วก็อธิบายถึงความเข้าใจว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงมีหน้าที่การทำงานยังไงเพื่อให้เขารู้ว่าเขาควรใช้งานในลักษณะไหน พยายามปลูกฝังเรื่องการตรงต่อเวลาพยายามฝึกสอนให้เขาแบบเข้มข้นให้เขาเห็นความสำคัญเรื่องของงานเรื่องของการมาทำงานอย่างมืออาชีพอย่างเป็นอาชีพที่เขาคาดหวังในอนาคตได้มากกว่าที่แบบว่าเขาได้ทำงานไปแค่วันวันหนึ่งจนจบ แล้วก็งานที่ได้ออกมานั้นไม่ได้ส่งผลกับองค์กรหรือส่งผลต่อสังคมอะไรต่าง เราจะพยายามให้หนึ่งบุคคลเลยเนี่ยการบริการของเขาเนี่ยของเราเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถทำได้หมดตั้งแต่รับออเดอร์จนถึงเสิร์ฟเลย เขาได้ทำได้หมดทุกคนครับ ก็ด้วยความภาคภูมิใจของผมนะครับณตอนนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างอาชีพ เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าคนพิการทางด้านสายตาเนี่ยสามารถมองเห็นเล็งเห็นได้ว่าความสำคัญของตัวเขาเนี่ยสามารถทำงานได้จริง ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนหรือวิธีการทำงานที่มันยากเย็นแค่ไหน ผมคิดว่ามันคือหนึ่งเลยนะตอนนี้เราต้องการลูกค้าที่มาอุดหนุนเรา มาเข้าใจในส่วนที่ว่าเราทำกาแฟเพื่อให้เป็นร้านกาแฟมากกว่าที่แบบเราส่งเสริมคนพิการทางด้านสายตาให้ทำงานอย่างเดียว งั้นคุณภาพ อาหารความสะอาด มันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่จะเราเล็งเห็นว่าคนพิการทำงานได้ส่วนที่สำคัญคือธุรกิจมันไปต่อได้แล้วก็ยั่งยืน
ใครที่สนใจที่จะมาที่ร้านก็ มาที่อาคาร KX ที่ BTS วงเวียนใหญ่ได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมไปให้กำลังใจและลองเข้าไปดูใน Facebook DotsCoffee ได้ แล้วไปชมได้จริงๆ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ที่ KX Knowledge Exchange Center แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาพาคุณผู้ชมไปอีสานครับ เราได้เห็นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าสวยงามสะอาดสะอ้านมากๆ และไม่น่าเชื่อว่าจะตั้งอยู่ในตำบลเล็กๆ แห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี ที่นี่ชื่อว่าอีหล่ามาร์เก็ตดังมากในออนไลน์ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักผู้ที่ก่อตั้ง และเขาทำขึ้นมาด้วยแรงบันดาลใจจริงๆ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเขากันสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน